สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ คลิปนี้ครับผมจะพามาชมเจ้าบิ๊กครับ เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ครับ จาก เจ เค เกษตรฟาร์มครับ อยู่กับแม่วัวชาโลเล่ครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมชมครับ เยี่ยมชม ฟาร์มของ เค เค ฟาร์มครับ ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ครับ เป็นชื่อดังครับ ชื่อดังของ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ บิ๊กบุรีรัมย์ครับ ของ เค เค เกษตรฟาร์มครับ ดูข้อเท้าครับ ดูลำตัวโครงสร้างครับ ของแท้ครับ นี่ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมฟาร์มครับ เลยแวะถ่าย ดูครับเจ้าบิ๊ก รู้สึกตื่นเต้นครับ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ดูเนื้อหนังโครงสร้างโอ้โห ผม บรรยายไม่ถูกครับ รู้สึกตื่นเต้นจริงๆครับ คลิปนี้ นี่ก็จะเป็น แม่ชาโลเล่ครับ เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ครับนี่ครับ มาเห็นของจริงแล้วครับ เมื่อก่อนเราติดตามแค่ เอ่อติดตามแค่ตามโหลดครับ เอาน้ำเชื้อจากนี้ครับแต่นี่เราไม่เห็นตัวจริงนะครับ ตัวใหญ่ทีเดียวครับ ถ้าใครอยากมาชมก็แวะชมได้ครับที่ เค เค ฟาร์มครับ ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับ เป็นเพศผู้ครับ ตัวดังในจังหวัดเลยครับตัวนี้ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ